คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหยาบคายและไร้สาระ ไม่เหมาะกับคนโลกสวยและคนขวางโลก ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่ถ้ารักในสองล้อก็ดูได้นะ น่ารัก กุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊ง
สวัสดีครับ พบกับคณะรักษาความมั่นคงแห่งเฟรนไรเดอร์นะครับ ประกาศ ทางคณะรักษาความมั่นคงแห่งเฟรนไรเดอร์ได้มีมติ ในการยึดอำนาจของแอดมินนะครับ ประกาศให้ทราบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ว่าการณร้านจ่าหมูจุ่ม ดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งพี่ไอซ์ให้เป็นแอดมินกลุ่มแทนน้องโจนะครับ สอง การขับขี่ของกลุ่มเราต้องเปลี่ยนใหม่หมด โดยการขับขี่ของเราต้องแบ่งการขับขี่เป็นสามเลน ขี่คร่อมเลน ขี่ละเนระนาด สาม การขับขี่ของกลุ่มเราต้องทำการยกล้อทุกแยก ใครที่ทำตามเราไม่ได้ ทางแอดมินไอซ์จะทำการไล่ออกนะครับ ข้อที่สี่ หากใครไม่เข้าใจ กรุณากลับไปอ่านข้อที่หนึ่งใหม่ ขอบคุณครับ
Once upon a time.
หวานเดือนหวานเดือนปี ชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก
Are you ready?
โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้าโหล ห้าโหล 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 ห้าโหล
Are you ready?
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
ชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก
Are you ready?
Hey! What's the man? What's the girl? What's the man? ชักกระตุก What's the man? What's the girl? Yeah. Oh yeah.
Duh.
ชักกระตุก
Wow.
ชักกระตุก Why? Why? ชักกระตุก
Okay.
Are you ready?
The end.
เอาใหม่ไหม คงไม่ทันละป้า เห็น
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
Take a photo.
Yeah. What about you? I think so.
Hey! What's the man?
เฮ้ยเลยแล้ว
What's the go? What's the man? What's the man? What's the go? Yeah. Oh yeah.
แล้วแต่ตรงนี้ก็คือสไตล์แล้วใครจะทำท่าอะไร ไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ
What about you?
หยับตูดด้วยหยับตูดด้วยหยับตูดด้วย หยับตูดด้วย เฮ้ยหยับตูดด้วยหยับตูดด้วยพี่ไอ้
โอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้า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 โหล